สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายโกวินไพโรจน์วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเลี้ยงไก่และรดน้ำต้นไม้ ของสวนสีทรัพย์ครับ ถึงแล้วครับ ไก่ไข่อารมณ์ดี ที่สวนสีทรัพย์ครับ เชิญครับ เปิดยาก นี่แหละครับ ไก่ไข่อารมณ์ดี มี 44 ตัว ผมจะมาเปิดประตูให้ น้องไก่อาหารด้วยและเปลี่ยนน้ำไก่ น้องไก่ไข่อารมณ์ดี จะมาวิ่งออกกำลังกายและคุ้ยเขี่ย ตามที่ไก่ให้น้ำไก่ผมจะผสม EM จะไม่ให้ไก่ไข่ อารมณ์ดีไม่ขี้เหม็น และส่วนของอาหารคือ หัวอาหารแล้วก็ มีข้าวปลายแล้วก็หญ้าเนเปีย ใบตองอ่อน ครับ แล้ว ฮะ อะไรนะอะไรนะอ๋อ โอเค โอเคโอเค ให้กินดูเหรอโอเค ทุกคน โอ้ อันนี้ เราเดี๋ยวผมจะพาไปดูผลผลิตของน้องไข่น้องไก่ไข่อารมณ์ดีครับ โอ้อยู่นี่ครับอยู่นี่ไก่ไข่อารมณ์ดีจะออกไข่วันละ30 ฟองหรือ40 ฟอง ฮะ ผลผลิตของน้องไก่ไข่อารมณ์ดีครับ นี่แหละครับ ผลผลิตของไก่ไข่อารมณ์ไก่ของผมชอบฟังเพลง ไก่ไข่อารมณ์ดีต้องอารมณ์ดีอย่างนี้ครับ ฟังเพลงเต่างอยไหมครับ สาวเต่างอยคอยไอ้ถึงอะไรคอยไอ้ถึง คนลาวคนลาว คนลาวคนลาวคนลาวเร็วคนลาว คนลาวคนลาวเร็ว คนลาวเร็ว